มองได้ สอง มิติด้วยกันนะครับ มิติของ เอส เอ็ม อี นั่นคือมิติที่ หนึ่ง คือคนที่เป็นผู้ผลิต กับมิติที่ สอง คือโอกาสทางการตลาด อยากให้พี่เสือวิเคราะห์เรื่องของการผลิตสักนิดนึงครับว่าในมุมมองหรือว่าในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเขาก็มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆ อย่างมากมายเลยนะครับ เอส เอ็ม อี เนี่ยจะต้องมองเกี่ยวกับเรื่องการผลิตยังไงบ้างครับ
คือจริงๆจะบอกว่าผู้ประกอบการลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงแบบตั้งใจทั้งหมดก็ไม่ใช่เนอะ
ครับ
บางทีสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปนะอย่างพี่ๆอยู่ในวงการอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มอย่างเงี้ยคนที่เป็นโรงงานตัดเย็บช่วงปีที่ผ่านมาเขาก็รอดด้วยหน้ากากอนามัยอย่างเงี้ยกับบางคนก็ต้องเปลี่ยนธุรกิจไปเป็นยูนิฟอร์มที่เป็นแบบชุดครบเพื่อโรงพยาบาล
ครับ ครับ
ผ้าแบบป้องกันแบคทีเรียต่างๆก็ปรับเปลี่ยนธุรกิจไปจากเครื่องมือที่มี กับอีกกลุ่มหนึ่งมองว่าถ้าเป็นผู้ผลิตปั๊บเนี่ยธุรกิจที่ใช้เครื่องจักรเดียวกันแล้วสามารถปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ และใช้เครื่องจักรนั้นได้หรือใช้โน้ตฮาวนั้นได้เนี่ยพี่ว่าอันเนี้ยมีทางรอดเพราะว่ามันสามารถใช้การลงทุนที่ลงไปแล้วต่อยอดด้วยการเพิ่มอะไรบางอย่างเล็กน้อยหรือกระบวนการจัดการเล็กน้อย
ครับ ครับ
สามารถเกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาเมื่อไหร่ปั๊บกลุ่มนี้ยังไงก็ไปได้
ครับ
ดังนั้นพอภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยอาจจะกระทบเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่มากเท่าภาคบริการแต่เพื่อนๆที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมก็บอกมาว่าเฮ้ยเสือมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมดนะคือตอนนี้ที่มันแย่กว่าคือผู้บริโภค
ครับ ครับ
มีกำลังการจับจ่ายน้อยดังนั้นก็ต้องซื้อในสิ่งที่จำเป็นก่อนมันก็เลยเป็นโจทย์เหมือนกันนะครับว่าถ้าสินค้าใดที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยกลุ่มที่ไม่ต้องใช้ประจำหรือใช้บ่อยอาจจะต้องปรับฐานการผลิตตัวเองไปสู่สินค้าที่คุ้มค่าต่อการจับจ่ายแล้วผู้ซื้อใช้อย่างต่อเนื่องใช้แบบถี่ขึ้น
ครับ ครับ
จะทำให้รายได้ของเขาเองเนี่ยก่อเกิดและต่อยอดไปได้อย่างในระยะสั้นในช่วงโควิดครับ
ครับนี่คือโอกาสถ้าเกิดว่าเรามองให้ออกนะครับว่าผู้บริโภคนั้นมีความต้องการอะไรความจริงแล้วเนี่ย เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยมีความเก่งมีความเชี่ยวชาญสามารถปรับเปลี่ยนเรื่องของการที่จะผลิตในผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ